ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Gunplaman นะฮะในคลิปนี้ผมก็เอา Iron Man Mark แปดสิบห้า มารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูนะฮะก็คือคลิปนี้ผม พยายามทำคลิปให้ค่อนข้างละเอียดเลยนะครับว่ามัน มีจุดข้อดีข้อเสียยังไงนะตัวนี้นะนี่แต่ดูตรงนี้ก่อนเท่ไหม Iron Man Mark แปดสิบห้า Full Armor อ่าก็คือผมก็เอาติดตั้งให้มันไปเต็มเต็มแบบที่มันมีมาแค่นี้แหละนะครับอ่ะ ก็เช่นเคยนะครับคลิปนี้นะครับผมจะสรุปเอาไว้สั้นๆตรงนี้แล้วกันสำหรับคนที่ไม่อยากไปฟังรายละเอียดคือไม่อยากดู spoil เยอะนะฮะอยากรู้แค่ว่าน่าซื้อไม่น่าซื้อนะครับ ก็สั้นๆเลยนะครับตัวนี้ถ้าคุณชอบของสะสมนะครับแล้วคุณมีเงินนะฮะคุณซื้อเลยตัวเนี้ย แต่ถ้าเกิดคุณได้ไปเจอใครปล่อยตัวสีพิเศษคุณซื้อไปเลยนะครับผมว่าแม่งตัวนี้ถือว่า คะแนนค่อนข้างเยอะสำหรับผมนะเออก็ส่วนข้อเสียมันก็มีบ้างนิดหน่อยนะครับก็ไม่มีอะไรมากถ้าอยากรู้ ก็ไปดูในคลิปได้เลยนะครับก่อนจะไปดูกันตรงนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามช่อง Gunplaman นะฮะตอนนี้เราก็มาถึง หนึ่งพัน Subscriber เป็นเรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยว ผมก็จะมีกิจกรรมเล่นนะฮะแต่ตอนนี้กำลัง หาของอยู่นะครับอ่ายังไงแจกแน่นอนครับแจกแน่นอนช่องเราสายเปย์นะครับนะครับ ตังค์ก็ไม่ค่อยจะมีแดดนะครับของแจกก็ขาดไม่ได้นะครับช่องนี้อ่ะโอเคไปชมคลิปกันต่อเลยครับ เอาละฮะก็อย่างแรกเลยที่จะให้ดูนะครับก็ เป็น part effect ที่ผมได้ติดเอาไว้เมื่อคลิปที่แล้วเนาะก็นี่นะครับผมแกะมาแล้วนะ ก็ผมจะแบ่งเป็นแบบนี้แล้วกันนะครับคือผมจะเรียกว่าอันยาวว่า A นะครับ เรียกอันสั้นว่า B นะฮะอ่า แล้วก็ที่เห็นข้างบนตรงเนี้ยเป็น C นะครับแถวบนนะเป็น C นะ แล้วอันนี้ก็เป็น part D นะครับอ่าเอาแค่นี้ก่อนนะอันนี้ยังนะอันนี้ยังนะครับ ผมจะบอกกันว่า A B C D เนี่ย มันใช้ร่วมกันนะครับอย่างเช่นวิธีการ วิธีการใช้ร่วมกันก็คือ มันจะต้องเอา part C นะครับกับ D นี่ให้ดูใกล้นะฮะ part C part C หน้าตามันจะเป็นแบบนี้นะครับนะ แล้วก็เอา part D มาหนึ่งชิ้นนะฮะเทียบกันดูนะครับเห็นไหม ว่ามันไม่เท่ากันนะครับความต่างมันต่างกันนะอ่านะครับ ก็ part C จะมีเดือย นะครับ part D จะไม่มีนะฮะ ก็วิธีการเล่นของ part C กับ D นะครับก็คือเอา part ตัว C กับตัว D มาเสียบกันแบบนี้นะครับนี่ คือมันจะมีร่องอยู่นะถ้าเกิดร่องไม่ตรงกันอ่ะมันจะเสียบไม่เข้านะฮะ นี่หน้าตาเดินประมาณนี้นะ พอได้แบบนี้แล้วเนี่ยเราก็เอา part A หรือ B อ่ะ มาเสียบเข้าไปที่ตรงนี้ได้เลยนะครับอย่าง อ่าอันนี้ผมจะเอา part A นะครับมาเสียบเข้าไป ตรงนี้นะนี่ หน้าตาจะได้แบบนี้นะครับ คือไอ้ part A เนี่ยมันค่อนข้างนิ่มนะฮะนี่เห็นไหมมันนิ่มเลยแหละมันสามารถดัดได้นะครับถ้ามันไม่ตรงนะฮะเราสามารถดัดได้ นี่หน้าตาเดินประมาณนี้นะ นะนะครับก็คือไอ้ตัวเนี้ยมันก็จะเอาไว้เสียบเล่นกับตัว backpack ก็ได้นะครับ หรือที่มือของ Iron Man ก็ได้ก็จะเป็นประมาณว่ามันออกมาอย่างเงี้ยนึกออกฮะอ่ะเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะฮะ นะ นี่เห็นไหมมันก็จะเป็นแบบว่ายิงลำแสงออกจากมือนะครับ แต่ถ้าเราเอา part A ออกนะฮะ และเอา part B ตัวนี้นะครับมาใส่แทนนะครับ มันก็จะได้ แบบนี้นะครับ นี่ คือพูดง่ายสั้นลง มันก็ได้แบบนี้นะทีนี้มันก็อยู่ที่เพื่อนๆเลยว่าเพื่อนๆจะเอาไปเล่นเป็นเป็นเหมือนลำแสงที่ยิงออกจากมือนะครับหรือ เป็นแต่ที่ผมเห็นนะมันเป็นเหมือนไอพ่นมากกว่า เวลาแบบโทนี่สตาร์กอ่าเวลาไอรอนแมนบินใช่ไหมมันก็จะมีไอพ่นออกจากมือใช่ไหมแบบประมาณนี้เออตัวสั้นนะผมเห็นในรูปในคู่มือ เปิดให้ดูนะฮะเท่าที่เห็นนะครับมันเอามาไว้ใช้บินนะ นี่นะครับอ่ะ อุ้ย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  เห็นไหมตัวยาวมันเอามาสำหรับยิงนะฮะตัวยาวนี่ตัวเย็นไอ part ยาวมันเอาไว้สำหรับยิงนะครับส่วน part สั้นเนี่ยมันเอาไว้สำหรับบินนี่นะฮะ นะครับก็ part A B C นะครับก็ประมาณนี้นะทีนี้เรามาดู part อีกอันหนึ่งนะครับอันนี้คือผมเอาเอาออกไปเลยนะครับเพราะว่ามันไม่ได้ใช้แล้ว อ่ะต่อไปนะครับ อ่าอันนี้ผมก็จะเรียกเป็น อ่า E F G แล้วกันนะครับก็ E นะครับ E ก็จะเป็นเหมือนไอ้แท่งสั้นๆเมื่อกี้แต่มันจะหนากว่านะครับอ่ะเอานะมาเทียบให้ดูนะครับ นี่เห็นไหม part part B นะครับ กับ part E ขนาดต่างกันนะ เห็นได้ชัดเลย ซึ่งมันเอามาเล่นด้วยกันไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ก็เอา part E นะครับ อันนี้มาอ่ะเดี๋ยวก่อน แนะนำให้รู้จักก่อน part E แล้วก็ part F นะครับ part F เป็นแบบนี้นะ จะมีเดือยคล้ายๆตัว T อยู่ด้านหลังนะครับ เห็นชัดกันไหมอ่ะ แล้วก็เอาอีกอันนึงที่เป็น part G นะครับ มันจะเป็นเดือยเฉยๆนะฮะ เห็นไหม ไม่เหมือนกันนะครับ ก็ชุดนี้จะให้มาอย่างละสองอันนะครับ มันคืออะไร มันคือไอพ่นที่เท้าของ Iron Man นะฮะ วิธีการใช้ก็เหมือนกับตัวเมื่อกี้เลยนะครับ เอามาเสียบกันนะฮะ เอาไอ้ตรงที่ตูดเป็นตัว T ใส่เข้าไปตรงนี้เห็นไหม มีรูปมันอยู่นะครับ คือถ้าเราใส่ผิดมันก็จะใส่ไม่เข้าที่นะฮะ นี่ อ่า ใส่ไปเลย นะฮะ และหน้าตาอย่างนี้เราก็เอา part E นะครับ มาเสียบเข้าไปตรงนี้ นี่หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ แล้วมันก็จะไปเสียบอยู่ตรงเท้าของ Iron Man แบบนี้ครับ นี่ เห็นไหม อันนี้ก็เป็นเอาไว้สำหรับเวลาทำ action ตอนบินนะฮะ ก็สำหรับ part effect นะครับ ขอจบไปเลยแค่นี้สั้นๆนะฮะ ต่อไปเราก็มาดู part มือนะครับ นี่คือ part มือทั้งหมดนะ ที่มันให้มานะครับ มีทั้งหมดด้วยกันห้าคู่นะครับ คู่แรกเลยก็จะเป็นมือเอาไว้ อ่า เป็น เป็นมือกำหมัดนะครับ แบบตันๆนะ อ่ะ ก็ต้องบอกก่อนว่ามือที่เขาให้มาทั้งหมดนะครับ ห้าคู่นะครับ เขาให้หลังมือมาครบนะฮะ เออ เราไม่ต้องใช้ร่วมกันเยอะแยะนะครับ ก็จะมีมาให้คู่เดียว เดี๋ยวผมจะอธิบายแล้วกันนะครับ ก็เอาทีละคู่แล้วกัน ก็อันแรกเป็นมือกำหมัดแบบตันๆนะครับ ซึ่งมันไม่ได้เอาไว้แค่กำหล่อๆนะฮะ มันยังสามารถเอาไว้ถือ เอาไว้เล่นกับอาวุธได้นะครับ อ่ะ อ่ะ ทำยังไง เดี๋ยวทำให้ดูนะฮะ ก็คือเอามาข้างใดข้างหนึ่งก็ได้ จริงๆมันทำได้ทั้งสองข้างนะ ผมทำให้ดูข้างเดียวนะฮะ ผมจะทำให้ดูข้างเดียวนะครับ ก็ข้างขวานะ นี่คือหมัด หมัดขวามันนะครับ วิธีการเล่นนะครับ มันต้องเอามาเล่นกับตัว part Effect นะครับ แผง P นะฮะ อันนี้คือแผง พี หนึ่ง นะครับ จะหน้าตาคล้ายๆ part ใสเมื่อกี้นะครับ แต่ไม่เหมือนกันตรงเดือยนะ ตรงเดือยเสียบจะเป็นแบนๆนะฮะ อ่ะ เวลาเราจะเล่นกับตัวนี้นะครับ เราต้องเอาหลังมือนะครับ เปลี่ยนออกนะฮะ แล้วก็เอาหลังมือที่หน้าตาเป็นแบบนี้อยู่ในแผง A นะฮะ เลขอะไรผมจำไม่ได้นะครับ นี่คือหลังมือมันนะฮะ ก็เอาหลังมือตัวเนี้ยมาเสียบเข้าไปแบบนี้ก่อน อ่ะ นะครับ และก็เอาไอ้ part ใสตัวเนี้ยมาเสียบเข้าไปตรงนี้ อ่า นี่นะครับ หน้าตามจะเป็นแบบนี้ อ่า ก็ น่าจะ feel คล้ายๆกับเป็น เป็นมีดเลเซอร์อะไรประมาณนี้นะครับ เป็น beam saber ของ Iron Man หรือเปล่านะฮะ คงไม่ได้เอาไว้ยิงนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันยิงที่มือถูกไหม เออ อันนี้มันคงจะเป็นเหมือนอาวุธที่เอาเอาไว้ฟันได้นะครับ ประมาณนี้นะ อ่ะ อันนี้คู่แรกนะครับ ซึ่งมันทำได้ทั้งสอง สองมือซ้ายขวานะฮะ คู่แรก คู่ต่อไปนะครับ เป็นมือที่เอาไว้ถืออาวุธนะครับ อีกชนิดหนึ่งนะครับ มือมันจะแบบมีรู มีรูตรงกลางเห็นไหม นะครับ ก็เล่นยังไงนะฮะ ก็อาวุธตัวนี้มันเป็นอาวุธแบบระยะประชิดอะเหมือนเอาไว้ฟันได้ เอาไว้แทงได้นะครับ ว่า และวิธีการเล่นของมันก็คือดึงนะครับ ดึงออกมาอย่างนี้เลยนะฮะ เอาไปเสียบกับมือใดก็ได้ ซ้ายหรือขวาก็ได้นะครับ เสียบเข้าไปตรงนี้ นะครับ แล้วก็เอานี่เสียบกลับเข้าไป ที่เดิม อ่ะ นะฮะ มันก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับ โอเคนะฮะ สำหรับมือถืออาวุธนะครับ สองคู่ผ่านไปแล้วนะ ต่อไปเป็นมืออันที่สามนะครับ จะเป็นมือที่เอาไว้เล่นกับไฟที่แขนได้นะครับ เดี๋ยวไฟผมอธิบายทีนะ ก็มือคู่แรกนะครับ เป็นมือที่กางเฉยๆนะครับ นี่ แต่ว่าไม่ได้ ไม่ได้เป็นมือที่เอาไว้ action ยิงนะครับ เหมือนกับเอาไว้มือถือห้อยๆเฉยๆอะพูดง่ายมือแบบธรรมชาติอะฮะ มันก็จะมี มันก็จะมีชิ้นส่วนตรงนี้ที่เป็นแผงสีขาวมุกนะครับ เออ นะ ใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ เพื่อ อ่า ต้องบอกก่อนว่าไอ้แผงสีขาวมุกอะ เมื่อตอนเปิดกล่องนะครับ แผง O O สอง O สาม ประมาณนั้นผมจำไม่ได้นะ คือแผงนั้นนะมันจะทำหน้าที่เหมือนเป็นโคมไฟทีหนึ่งนะครับ เพราะเวลาเราเปิดไฟแล้วเนี่ย มันจะส่องสว่างออกมาที่ตรง ไอ้ตรงชิ้น อ่า ชิ้นสีขาวเนี่ยนะครับ มันก็จะเห็นเป็นแสงขาวนวลๆนะ มันจะไม่ขาวจ้าเหมือนหลอด แอล อี ดี เพียวๆนะฮะ มันจะขาวนวลๆหน่อยนะครับ อ่ะ ก็ ให้มาอันนี้คู่หนึ่งนะครับ สำหรับมือที่เป็นมือกลางแบบธรรมชาตินะฮะ อ่ะ นะครับ ต่อไปก็เป็นอีกคู่หนึ่งนะครับ ที่มีการเอาไว้เล่นกับไฟที่มือเหมือนกันนะครับ อ่า คู่นี้นะ คู่นี้นะครับ มันจะมีรูตรงกลางนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะมันเอาไว้เสียบเอฟเฟกต์นะครับ ที่ผมให้ดูไปนะครับ อ่า เหมือนกับกำลังยิงได้นะ ซึ่งมือคู่นี้นี่ มันกางได้อย่างนี้นะครับ แล้วเวลาเสียบกับแขนตรงเนี้ย มันจะเป็นประมาณนี้นึกออกไหมฮะ เอาไว้ยิงได้ เหมือนโทนี่เวลาที่จะยิงลำแสงออกจากมือประมาณนี้นะครับ อ่ะ ขึ้นรูปให้ดูแล้วกันนะ อ่า นะฮะ อันนี้คู่หนึ่งนะคู่ที่สี่แล้วนะ ส่วนคู่สุดท้ายนะครับ คู่สุดท้ายมันจะเป็นเหมือนมือเมื่อสักครู่เลยแต่ไม่มีรู นี่นะฮะ ก็คือเหมือนกับว่าตอนที่โทนี่กำลังกาแบมือกำลังจะยิงนะครับแล้วก็มีการชาร์จ พลังงานอยู่ที่มืออ่าแล้วเราก็เปิดไฟมันจะส่องมาตรงนี้นะครับตามรูปแบบนี้นะ นะ ซึ่งหลังมือนะครับอันเนี้ยหลังมือมันน่าจะให้มานะมันเอา มันนั้นให้เอาหลังมือของคู่ที่แล้วมาเปลี่ยนเอาแบบนี้ นะครับ ก็คือมาสับกัน นะคงไม่ต้องเปลี่ยนให้ดูเนาะเออก็สำหรับพันมือนะครับมีแค่นี้นะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะมาดูอุปกรณ์นะครับที่ว่าตัวนี้มันมีมาอีกนะครับกับ Mark แปดสิบห้านะฮะ ก็ก่อนอื่นต้องบอกกันเลยว่า ในเรื่องของชื่ออาวุธอุปกรณ์นะครับต่างๆผม สารภาพเลยว่าผมไม่มีความรู้เรื่องตรงนี้นะครับอ่ะผมอาจจะพูดอะไรผิดไปก็ขออภัยด้วยนะครับก็ขอให้ชมเพื่อความบันเทิงนะฮะ อ่ะอาวุธอย่างแรกเลยนี่นะครับให้ดูก่อนก็อย่างก่อนหน้านี้ที่ดูตอนที่ให้อ่าตอนที่ให้ดูมือไปนะครับว่ามันถือยังไงนะ ก็มันจะเป็นเหมือนอาวุธที่ใช้กับระยะประชิดใช่ไหมเหมือนเข้าไปเข้าไป เข้าไปฟันได้เข้าไปแทงได้ประมาณนี้นะครับอ่ะหนึ่งชิ้นก็วิธีการเล่นก็คืออย่างที่เห็นไปนะครับถอดตรงนี้นะฮะเสียบเข้ากับมือแล้วก็เสียบมันกลับเข้าไปนะครับ อ่ะง่ายๆนะครับหนึ่งชิ้นนะครับ อันนี้นะ แล้วก็ชิ้นที่สองก็จะเป็นอาวุธปืน เป็นเหมือนบีมเลยแหละนะฮะ แบบเอาไว้ยิงลำแสงนะฮะ ประมาณนี้ ก็ตัวนี้นะครับมันวิธีการเล่นคือเราต้องถอดแขนของ Iron Man เลยนะฮะข้างใดก็ได้จะซ้ายก็ได้จะขวาก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะใส่ดูนะแต่ก่อนอื่นนะครับให้ดูตรงนี้ อ่า นี่เลยนะครับตรงกระบอกปากปากกระบอกนะครับมันมีไฟอยู่ข้างในนะเห็นไหม นี่ โคตรเท่เลยนะครับแล้วก็ part effect ตรงนี้ที่เอามาเล่นเนี่ยผมชอบมากเลยนะ มันเหมือนกับว่าลำแสงมันกำลังกำลังชาร์จตัว ช็อตช็อตช็อตเนี่ยนะฮะ เออโคตรสวยเลยผมชอบมากเลยแล้วที่สำคัญคือผมชอบการ ที่เขาออกแบบการเปิดไฟนะครับ เราไม่ต้องถอดชิ้นส่วนมันออกมานะชิ้นนี้เราใช้กดเอาเลยนะครับแบบนี้ อ่าฮะ อ่ะเดี๋ยวก่อนนะครับก่อนอื่นเลยคือผมต้องบอกก่อนว่าไอตอนเปิดกล่องที่ผมร้องว่าเฮ้ยแม่งมีไฟด้วยต่อยากแน่นอนเลยอะ อืมจริงๆแล้วแม่งไม่ได้ต่อเลยเลยนะครับ มันทำมาสำเร็จแล้วนะฮะผมเองผมโง่เองนะฮะ <laughs> ไม่ดูให้ดีก่อนคือมันจะเป็นหลอดไฟนะครับแล้วก็ให้ให้ถ่านมา เราเอาถ่านใส่ไปที่ไฟแล้วเราก็สามารถเปิดได้เลยนะครับ ไม่ต้องต่อสายไฟอะไรระยงระยาวนะครับตัวนี้ แล้วเขาก็ออกแบบมาการประกอบมาเนี่ยให้สำสำหรับเปิดไฟได้โดยที่ที่ไม่ต้องไปรื้อข้างในอ่ะเหมือน เวลาเราจะเปิดไฟที่หัวกันดั้มใช่ไหมเราต้องดึงหัวออกมาหรือว่าต้องดึงอะไรสักอย่างออกมาแล้วค่อยเอามือเขี่ยสวิตช์นะครับแต่อันเนี้ย มันออกแบบมาแบบนี้เลย กดเอาเลยนะฮะ เฟี้ยวเฟี้ยวเท่ๆนะครับ เออนะ อ่ะ นี่เรามาดูนะครับว่ามันติดตั้งกับตัวนี้ยังไงนะฮะ